เอาละครับตอนนี้ผมก็ผ่านด่าน Pressure อีกแล้วนะฮะ ใช่ ผมผ่าน Pressure อีกแล้ว อันนี้ผมน่าจะได้คริสตัลเป็นชิ้นที่สองแล้วนะ โอ้แล้วก็ขอบคุณเทนเบดเดอร์มากเลย ที่เหยียบสื่อไล่ให้ผมไม่งั้นผมตายไปแล้ว กระจกอากาศนี่คือแบบอือหือแตกยักษ์เลย แล้วเปิดประตู เปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูสิวะ เฮ้ย เย่ผมผ่านด่านแล้วพร้อมกับคือคนนั่น อ่ะเฉลิมเฉลิมฉลองฉลองเฉลิม เฉลิมฉลองฉลองเฉลิมเฉลิมแล้วจะพูดอะไรเยอะแยะวะเฮ้ย โอ้โหดีเลย อืมยี่ผ่านด่านแล้วจะ ปิด ผ่านเลย เพื่อนตลอดไป เพื่อนตลอดไป ฮ่า อืมฮึ เฮ้ยเมื่อไรจะถึงเนี่ย คริสตัลฉันก็ โปรดออกจากเรือดำน้ำในลักษณะที่ เออถึงแล้วสินะ โอ้ยอันนี้วางก่อน เฮ้ย ตั้งนาน
Come forward with the container.
ก้าวหน้าออกมาเลย การชัยชนะของนาย
Hand it over.
ยกให้ฉัน เออไป ครับ
This way. Mister Shade will see you now.
ทางนี้ นายเช่นจะ อ่านไม่ทันดีแล้วอ่านไม่ทันอะไรอ่านไม่ทันเว้ย จึบจึบ จึบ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  จึบจึบ อืมเอาไป ไปแล้วครับ อะจืบ
Would you kindly?
อืมคุณช่วยฉันไหมโอ้ โอ้โอ้
Sorry, sir.
ขอโทษครับ
Good.
ดี จูจะริงเบง อี โอ้ยอะไรเนี่ย
Move along.
โอ้ต่อไป
Change your clothes and your ticket home.
คุณต้องไปซื้อ ซื้ออะไรก็ไม่รู้ เจ็บเจ็บ ผ่านสักทีเรา ปิ๊ก ปิก ป้าใช่ไหม
I don't think expendables this would actually work.
ไม่คิด ว่ายูโรจะเป็นอย่างนั้น ทำงานได้จริง
Plus, even if it is, it's just some one in blocks off number.
หึ เขาคุยอะไรกัน
I know, right? Who knows how they figured out how everything works down there?
อื มคุยอะไรกันเนี่ย
You know any better, I'd say. It's like some kind of arcade game.
อืม คุยอะไรกันนักหนาเว้ยตุลับเธอเด้ย
Figure out how everything works.
หุบปากอ่ะนะไม่มีทาง
Her giving some criminal nobody a second chance?
เออถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้ว อื ม
That really did.
ติด ฮึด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 ฮึ
Stand by for confirmation.
โปรด รอการยืนยัน
Confirmed.
โอเค confirm
You're clear to proceed.
คุณ ดำเนินการต่อได้ขึ้นรถเลย
Enter the vehicle now.
อืมถึงเวลาที่เราจะได้กลับบ้านแล้วนะ เออ
Get comfortable.
ให้ความสบาย นี่นี่ อืม อืม อ่ะ ลองจับเวลาดิ จับเวลาดิ โอ้โหหกสิบนาที เออ หนึ่งชั่วโมงกว่านะฮะ หนึ่งชั่วโมง เนี่ย หนึ่งชั่วโมงกว่า
ต้นมันยังไว้ เจียมจัก
ติด ติดสิ
Yeah, one moment, please.
เอ อ รอสักครู่เออ
Mister Shade extends his personal gratitude to you,
นายเชนขอขอบคุณเป็นส่วนตัวชื่อนักโทษ
prisoner's name. Um, for your performance, your criminal record has been expunged, funds have been deposited
อ่า เบื้อ ง เนื่องจาก เฮ้ยคุยอะไรนั่ง นะ
into your bank account under the guise of compensation for wrongful imprisonment.
เฮ้ย
A news article will be fabricated, published, and shared to rehabilitate your reputation within your local community.
เฮ้ย ทำอะไร อะ
Once again, Urban Shade would like to thank you for your cooperation. Hmm.
อื ม
Hear that, buddy?
เฮ้ยเพื่อนไหม
You're officially in the clear.
นายจะได้ออกแล้วนะอีโคตรตื่นเต้นเลย
Oh, we are all so proud of you.
ติด หืม
You arrived.
โอเค
Airport security should grant you entry without issue.
เรามาถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่มี ไอ้จิ๊บ หืม โอ้ โหโคตรโล่งเลย แล้วแล้วฉันจะออกไปได้ไงเนี่ย
And don't bother telling anyone what you saw.
โอเค รถข้างหน้านะ
Believe you anyway.
นายอ่ะนั่นคือรถของนายเอง จบ แตง แตง ไม่ใช่ ขอบคุณผู้เล่น คุณผ่านผ่าน เย้